เข้าใจหัวใจลูกค้าโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีอยู่หนึ่งประโยคเขาบอกว่าเราเองต้องเดินเข้าไปหาภูเขา อย่าให้ภูเขาเดินเข้ามาหาเรา นั่นหมายความว่าเราเองต้องการนำเสนอสินค้าและบริการอะไรก็ตาม เราเองจะต้องเข้าไปถาม เข้าไปรู้ถึงกลุ่มเป้าหมายว่าเขามีความต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าขายหรือนำเสนอในสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ โอกาสที่จะปิดการขายมันยาก แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มเป้าหมายเรายังไม่มีความต้องการล่ะ เราเองสามารถสร้างสถานการณ์หรือสร้างความต้องการให้เกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับความเก่งและความฉลาดของแต่ละบุคคล แล้วแต่สถานะโอกาสที่ไม่เหมือนกัน เรื่องแบบนี้ไม่มีไพ่ตายเด็ดขาด เมื่อเราเองนำเสนอในสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ อันนั้นเขาเรียกว่ายังไม่มีฐานข้อมูลของลูกค้า เราเองจำเป็นต้องสร้างฐานข้อมูลของลูกค้าขึ้นมาใหม่ อันนั้นยาก ยากมากๆ ที่เขาบอกว่ากว่าจะกล้าลองมันยาก เมื่อกล้าลองแล้วกว่าที่จะยอมรับมันก็ยากมากขึ้น เมื่อยอมรับแล้วที่จะกล้าบอกต่อมันยิ่งยากสุดๆ แล้วเมื่อกล้าบอกต่อแล้วจะกล้าเป็นที่นิยมชื่นชอบ มันยากโคตรๆมันสามารถทำได้ แต่ใช้เวลาและใช้ความซื่อสัตย์ที่ตัวเองมีแต่ละบุคคล เราลองดูนะครับว่าเราจะชนะและเข้าใจหัวใจของลูกค้าอย่างไร ให้ลูกค้าภักดีในสิ่งที่เราต้องการ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ